สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาแบ่งปันเกร็ดความรู้เนาะ ง่ายๆ เล็กๆ น้อยๆ เนาะค่ะ จากที่ได้เฮ็ดมาหรือว่าเรียนมา มาเฮ็ดหรือว่ามาพาพี่น้องทำเนาะค่ะ สำหรับวิธีเก็บกล่องนมเนาะค่ะ มื้อนี้บ่ได้มาโฆษณาขายนมเด้อ แต่ว่าขออนุญาตใช้กล่องนม เพื่อว่าสิได้เป็นแนวทางหรือว่าการปฏิบัติเนาะค่ะ บ่ได้โฆษณาขายนมเนาะ <laughs> ให้เป็นแบบนี้เก็บง่ายเนาะค่ะ เพราะว่าลูกหลานเฮาทุกมื้อก็กินนมกล่องกันหลายเนาะค่ะ แล้วก็เก็บเมี้ยนก็แบบประหยัดเนาะค่ะ แบบนี้ประหยัดพื้นที่ซะค่ะ วิธีทำเนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใด นี่นมเฮามีหลอดแบบนี้เนาะพี่น้อง บางเทื่อก็สิเฮ็ดจั่งใด มีหลอดเนาะค่ะ แกะหลอดออกมา นี่ค่ะ แกะหลอดออกมา แล้วก็กินนมให้หมดนะคะ ในกล่องนมนี่สิมีที่สิได้ถิ่มอยู่สามชิ้น ก็คือกล่อง แล้วก็นี่ล่ะค่ะ ถุงยางใส่หลอด แล้วก็หลอดเนาะ หลังจากที่เฮากินนมหมดแล้วเนาะค่ะ เฮาสิเก็บเมี้ยนจั่งใด จั่งสิได้ออกมาแบบนี้เนาะ จั่งสิได้ออกมาแบบนี้เนาะค่ะ เฮาก็พับดีๆ ยัดค่ะ ยัด นี่ค่ะ ยัดถุงยางใส่ในนี้ นี่ค่ะ ดิฉันก็ไปสอนให้เด็กน้อยนักเรียนหลายๆ โรงเรียนแล้วเนาะค่ะ เป็นวิทยากรอยู่ แล้วก็เฮาก็เอาตัวนี้ใส่เนาะ ใส่นี่ ยัดเข้าไปในรูเพิ่นนี่ล่ะ <laughs> ในรูที่เฮาดึงออกมาเรียบร้อยเนาะค่ะ นมเพิ่นก็สิอยู่จั่งซี้เนาะ ตอนที่แรกเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิพับอยู่ พับอยู่แบบนี้เนาะ แล้วเฮาก็ดึงขึ้นมา ดึงสองข้างนี่ขึ้นมา บีบเนาะค่ะพี่น้อง บีบ นี่ค่ะ บีบ พับขึ้นค่ะ พับนี่ นี่พับขึ้นเนาะ นี่พับขึ้น นี่ค่ะ ขออนุญาตบ่ได้โฆษณาขายนมเด้อพี่น้อง อยากเอามาให้พี่น้องเบิ่งนำกัน พับขึ้นเนาะค่ะ แล้วเฮาก็พับข้าง พับข้างที่บ่เฮาพับตัวนี้ขึ้น พับข้างตรงกันข้ามเนาะค่ะ พับเข้าสองข้าง นี่ค่ะ พับเข้าสองข้างให้ นี่ แล้วก็หลังจากนั้นเฮาก็พับเนาะค่ะ พับลงมาส่ำนี้หนึ่งเด้อพี่น้อง ง่ายๆ ส่ำบ๊ายบายเนาะค่ะ บ่ต้องว่าสิเฮ็ดยากนะ เฮาสิเก็บไว้ไสก็ได้ แบบบ่ได้เปลืองพื้นที่เก็บเนาะค่ะ เก็บง่ายๆ ประหยัดพร้อมพี่น้องเนาะ แต่ว่าพี่น้องก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อเนาะค่ะ หรือว่าผู้ใดอยากลองเฮ็ดเบิ่งบ่เข้าใจก็จั่งแชทมาเนาะ มาถามก็ได้เนาะค่ะ เกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ แบ่งปันพี่น้องมื้อนี้ ขอบคุณค่ะ